Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ ใน recap เพลงไอ้สองของ TaitosmitH นะคะ feat กับเบนชลาทิศนะคะทุกคนผมจำได้ว่าวันที่ 5 หรือเปล่าเราไม่แน่ใจที่มีงานเดินขบวนของกลุ่ม LGBT เพื่อนบูมก็จะไปแต่ว่าทีนี้บูมต้องไปภูเก็ตก็เลยไม่ได้ไปนะคะ งานเดินขบวนนั้นอะคือบูมอยากไปมากเลยนะเพราะบูมเห็นสีสันของงานหุยดีมากค่ะทุกคนแต่งอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากแต่งอะแบบเปิดเผยแบบว่า open อะแบบว่านี่คือตัวกู MV เลยนะคะ แม่เสียงพลังมากพี่เบนก็คือไม่ต้องพูดถึงเขาทรงพลังอยู่แล้ว คือเอาจริงตอนนี้บูมชอบTaitosmitH มากบูมชอบจ่ายอะ Shut the fuck up หรืออะไรสักอย่างอะความคิดเขาดีมาก หลังจากนั้นบูมก็เลยติดตามเพลงแล้วก็ฟังเพลงของไททศมาเยอะมากเหมือนกัน การแต่งกายของเขา MV ของเขาอะค่ะ เป็นเหมือนดอกไม้ที่หลากหลายชนิด เป็นชุดที่แบบมีสีสัน ซึ่งมันก็เหมือนเพศเราที่มันมีหลากหลายหลากหลายทางเลือกอะค่ะ เนี่ยที่เขาพูดว่าถึงใครจะมองตัวเราไม่แคร์ไม่สนเพราะว่านี่แหละความจริงจะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็อยู่ที่ใจเราถูกไหมจะตุ๊ดจะหญิงจะชายจะทอมจะดี้จะคือด้วยความที่เขามีเรียกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ใจเราเราจะเลือกเองนะคะ อย่าง MV เนี่ยคือเขาหลากหลายและชุดก็คือมีสีสันมาก มันก็เหมือนชีวิตคนเราที่มันหลากหลายมาก คือการที่เราไปกำหนดแค่ว่าโลกเรามันจะต้องมีแค่ชายกับหญิง แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องโหโลกเราไปถึงไหนตอนไหนแล้ว เราอย่ามาจำกัดแค่คำว่าชายกับหญิงเลยนะคะบุมเคยโดนแบบโดนล้อว่ามึงเป็นกระเทยบุมคิดในใจว่ามันก็ไม่ได้เป็นการล้อนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะว่าบูมอะอยู่กับกลุ่มของ LG เนี่ยบูมมีเพื่อนเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเยอะมาก ด้วยความที่บูมอยู่นาฏศิลป์ด้วยใช่ไหมแล้วบูมก็รู้สึกว่าเฉยมาก เพราะว่ามันคือเพื่อนเราแล้วก็แล้วยังไงก็เขาก็เป็นแล้วยังไง แต่บางคนคือมันรับไม่ได้เลยนะจริงๆบูมแบบว่าทำไมวะทำไมถึงรับไม่ได้วะเขาก็น่ารักดี พวกที่ชอบพูดว่าเนี่ยมึงนิสัยไม่ดีก็เพราะว่ามึงอะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์บูมเคยได้ยินประโยคนี้เลย บอกเดี๋ยวนะมึงอะพูดจาแบบแย่มากสันดานคุณแย่มากเลย คุณพูดแบบนี้ได้ไงเพศสภาพของเขาไม่ได้เกี่ยวกับนิสัยของเขาอ่าหนึ่งแล้วนะถึงเขาจะเป็นตุ๊ดจะเป็นเกย์หรือเป็นอะไรก็ตามการที่เขาทำนิสัยอะไรแบบนี้ออกไป มันไม่ได้เป็นที่เพศสภาพเขาเว้ยมันคือนิสัยของคนคนนั้นเว้ยคุณอย่าเอาคำพูดที่แบบว่าโหมันมึงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เอามาพูดมันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกันเลยมันคือนิสัยของบุคคลนะมันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะเป็นเพศสภาพไหนพูดเยอะมากเลยค่ะดิฉันแบบอินเพราะว่าบูมอย่างที่บอกว่าคือบูมมีเพื่อนแบบนี้เยอะมากนะคะเพราะว่าบูมก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆกับเขาอยู่แล้วอะเนาะเนื้อร้องก็คือไม่ได้มีอะไรมากอย่างที่บูมบอกคือ MV เป็นอะไรที่แบบปุ๊บเข้าใจง่ายเลยอ่ะพ่อไม่ชอบพ่อเป็นทหารเกิดในครอบครัวทหารอ่ะเกิดในครอบครัวทหารคืออยากให้ลูกเป็นทหารตามของตัวเองตามตัวเอง แม่เข้าใจแม่โอเค ลูกอยากเป็นอะไรเป็นได้เลยลูก ถามว่าถ้ามองอีกมุมนึงเข้าใจในมุมของพ่อแม่ว่าโอเค ลูกเราเกิดมา เราอยากให้เขาสมบูรณ์แบบในทุกด้าน หรืออ่ะเกิดมาผู้ชายก็อยากให้ผู้ชายอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะผู้ใหญ่บางคนก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่วันหนึ่งถ้าเกิดเขามีสังคมแล้วเขาเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆในรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้คือตัวตนของเขาอะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าอันนี้คือตัวตนของเขาอะเขาอยากจะเป็นแบบเนี้ยก็ปล่อยเขาไป อาจจะทำใจเรายอมรับยากละค่ะสำหรับผู้ปกครอง แต่ว่าบุมว่าพยายามยอมรับให้ได้ดีกว่านะคะเขาก็เป็นลูกท่านนะคะ ส่วนคนที่กำลังรู้สึกว่ารู้ตัวเองว่าอยากเป็นแต่ยังพูดไม่ได้ ก็พยายามที่จะหา หรือใช้คำพูดที่ทำให้พ่อแม่ไม่ได้แบบไม่ต้องทะเลาะกันนะคะจะพยายามหาคำพูดดีๆคุยกันดีกว่าว่าหนูเป็นแบบนี้นะแม่หนูเป็นแบบนี้นะพ่อแล้วใน MV เนี่ยไม่ใช่ว่าพ่อเขาไม่ยอมรับนะพ่อเขาก็ยอมรับนะแต่แบบสักหน่อยเหอะคือห้ามก่อนอะเห็นป้าจะมีช็อตที่แบบแอบยิ้มด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะไอ้สองมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมายคล้ายผู้หญิงไอ้สองมันแซ่บสดิ้งชอบความแซ่บสดิ้งก็เพราะความจริงไอ้สองมันไม่ได้เป็นผู้ชายเนื้อร้องก็ฟังง่ายรู้เลยว่าเขาจะพูดอะไรจะสื่ออะไรนะง่ายๆตรงตัวเลยแต่เกิดในครอบครัวที่พ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลเหมือนคุณตาและคุณยายพ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลแล้วต้องคู่กันอะไรอย่างงี้ป่ะจะทำยังไงมันไม่ใช่มันไม่ชอบก็สองนั้นอยากแต่งหญิงเวลาว่างๆไปเปิดดูนางงามที่เขาประกวดกันในทีวีคิดว่าบางทีอาจมีวันที่เราได้มงดังนางงามมีจ้ามีทิฟฟานี่นะคะมีเดี๋ยวนี้มีเปิดโอกาสมี international ป่ะเยอะแยะมากมายเลยแต่โชคไม่ดีพ่อผ่านมาเห็นถามว่าไอ้สองทำไมมึงต้องดูนางงามแล้วเขาก็บอกว่าผมอยากได้เมียเหมือนน้ำตาลเหมือนแนทเหมือนวริยาอันนี้คือสามคนนี้คือนางงามหมดเลยนะคะหรืออแมนดาอับดัมนะคะก็ใจเรียกร้องสองไม่ได้อยากเป็นผู้ชายเข้าใจบ้างไหมหัวใจสองมันเป็นผู้หญิงถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองเนี่ยไม่แคร์ไม่สนคือเขาเองก็ไม่อยากไม่แคร์ไม่สนนะแต่คือสุดท้ายเขาคือพ่อแม่เนาะก็ต้องแคร์ต้องสนบ้างเนาะเพราะว่านี่แหละคือความจริงจะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรานะคะแล้วเป็นจังหวะแบบขโมยเสื้อผ้าแม่มาใส่และคิดว่าอยู่เดินอยู่บนรันเวย์อันนี้บุมก็ทำเพราะว่ามันสนุกดีมันแบบเลิศเชิดอะไรเงี้ยเสื้อผ้าแม่มาใส่เดินบนรันเวย์ถ่ายรูปตัวเองอะไรเงี้ยไม่เคยเกเรตั้งใจเล่าเรียนแต่เพียงไม่อยากจะเป็นผู้ชายเห็นปะเขาไม่เคยเกเรตั้งใจเล่าเรียนแต่ตัวเขาแค่ไม่อยากเป็นผู้ชายเท่านั้นเองเขาไม่ได้เป็นความผิดอะไรเลยพ่อบอกว่ามึงต้องเป็นทหารเป็นพยาบาลได้ไหมอ่ะเป็นพยาบาลได้ไหมอ่ะไม่ได้ถ้ามึงเป็นอ่ะมึงตายโอ้ยนี่มันก็เป็นคำพูดของหลายๆครอบครัวเนาะที่แบบยอมรับไม่ได้นะเลือกเกิดก็ไม่ได้ทำไงได้มันไม่ใช่ก็พ่อไม่เข้าใจสองแล้วก็เป็นท่อนของพี่เบนร้องนะคะก็ใจเรียกร้องสองไม่ได้อยากเป็นชายเป็นแบบว่าคล้ายๆออสตาเลยอะเสียงเขายามที่ไฟ follow ส่องแสง fall ลงมาถึงเวลาปลดปล่อยความเป็นตัวเองนี่บุมเข้าใจ feel ฉันจะเดินฉันจะเฉิดฉายส่องมาที่ฉันจะถึงเวลาฉันจะเจิดจรัสแล้วเฮ้ยโอเคจบแล้วนะคะเนี่ยเนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือไม่ได้ฟังยากดูกันเยอะๆนะคะจะได้รู้ถึงหัวใจเด็กหัวใจของคนที่รู้สึกว่ายังอึดอัดบอกพ่อแม่ไม่ได้นะเข้าใจเขาใจเราบ้างนะคะลูกก็ต้องเข้าใจพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจลูกซึ่งหมายความว่าเราก็อาจจะต้องพูดจาดีๆหรือหาคำพูดที่สามารถเข้ากันแล้วก็ปรับกันให้ได้นะคะแล้วก็ต้องยอมรับกันให้ได้เนาะบังคับจิตใจลูกอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะคะถ้าเกิดเขาเครียดเขาอะไรขึ้นมามันก็แย่อีกนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็อะไรอีกคะอย่าลืมไปดูเวิร์กช็อปกันเยอะๆค่ะน้องๆค่ะส่งเพลงมาให้ฟังเยอะๆนะคะพี่บูมทำคนเดียวแต่ยังไงก็ดูกันด้วยนะบ๊ายบาย
Yes.